ฉันจำไม่ได้ว่าเริ่มเต้นรำตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แต่ว่ามันทำให้ฉันเป็นฉัน
ผมมีดนตรีอยู่ในใจเสมอ แผดเผาสุมอกผม หากไม่ปลดปล่อยมันออกมา มันจะกัดกินผม
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
รูบี้ยืด อีก อีก
โอ้คราวหน้าเดินดูทางซะมั่งนะ
คุณชื่ออะไร
รูบี้
ผมจอห์นนี่
นายอยู่ข้างบนเหรอพวกนี้เป็น roommate ฉัน เราคือทีมสวิสเต็ป
เอาล่ะใช่เลย
นายอาจจะเคยได้ยินชื่อพวกเรา
ครูรู้ว่าเธอพยายามปรับให้เข้ากับสไตล์ของครู ถ้าเต้นร่วมสมัยไม่ได้ก็แข่งในระดับอาชีพไม่ได้ และจะไม่เกิดที่นี่ด้วย
เธอไม่มีชุดเซ็กซี่รัดติ้วมั่งเหรอ คืนนี้เธอจะต้องเกิด
คุณดูสวยมาก
โอ้ ค่ะ คุณเองอ่ะไม่คิดว่าคุณจะใส่ทักซิโด
ผมเป็นแค่บริกร
ไอเดียเนี้ยบ้าอยู่ แต่การประกวดเนี้ยผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัล 25,000 เหรียญ และทุนการศึกษาที่โรงเรียนนาตะดุริยางคศิลป์แมนฮัตตัน
ผมมีแผนแล้ว
อยากให้เราไปเต้นให้นายในโชว์คลาสสิกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เราต้องแข่งกับคายและเอพริลนักเต้นที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของ MCA
ผมกับเอพิวคงสับคุณสองคนให้เละ
รูบี้
วันนี้ฉันเต้นไม่ไหว
นักเต้นก็ต้องเต้น ไม่ว่ายังไง
ตั้งสติหน่อย
อย่าแค่เต้น รับรู้ถึงมันด้วย
หนักอีกแรงอีก
High Strung จังหวะนี้หยุดโลก 2 มิถุนายนนี้ลืมทุกจังหวะที่คุณเคยเห็นในโรงภาพยนตร์